คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ
เรื่องจากเมลวันนี้ครับ
อืม
เป็นเรื่องของคุณบอลบอลแต่จะขออนุญาตเรียกคุณบอลละกัน
อืม
นะครับชื่อเรื่องว่าผิดที่เณร
คุณสองบอล
คุณสองบอล
ครับผม
คุณบอลครับเรื่องนี้ย้อนกลับไปประมาณ15ปีก่อนครับคุณบอลเนี่ยจะมีพี่น้องด้วยกันอยู่3คนครับ
อืม
โดยคุณบอลเองเนี่ยเป็นคนกลางคนโตจะเป็นพี่ชายครับคนเล็กจะเป็นน้องสาว
ครับ
ซึ่งในกลุ่มแถวบ้านนะครับก็จะสนิทกันหมดก็จะแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ๆคือกลุ่มเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายครับ
อืม
ซึ่งกลุ่มเด็กผู้ชายเนี่ยคุณบอลจะอยู่กับกลุ่มเด็กผู้ชายใช่ไหมครับแล้วจะมีแต่แบบพี่โตๆทั้งนั้นเลยเป็นแบบเพื่อนพี่ชายครับ
อืม
ซึ่งตอนนั้นคุณบอลก็เรียนในโรงเรียนวัดใกล้บ้าน คุณบอลเองตอนนั้นอยู่ป.3 ครับ
ครับ
ส่วนพี่ชายเนี่ยอยู่ป.6 พวกรุ่นพี่เพื่อนๆก็จะอยู่ป.6 กันด้วยความที่มีแต่เพื่อนรุ่นพี่อะครับอยู่กับเพื่อนรุ่นพี่เยอะก็ทำให้แบบนิสัยห้าวๆชอบเล่นซนตามประสาครับเพราะว่ามีแต่คนอายุเยอะ
อืม อืม
ก็ระหว่างที่ตอนเรียนนะครับเช่นในวิชาพระพุทธศาสนาตอนเรียนนะครับก็จะมีพระอาจารย์รูปหนึ่งที่เป็นคนสอน
ครับ
ซึ่งก็จะสนิทกับทั้งคุณบอลแล้วก็พี่ชายครับเพราะว่าเป็นเพื่อนของพ่อ
อืม
มีอยู่วันหนึ่งครับตอนที่ระหว่างเรียนวิชาพระพุทธศาสนาครับ คุณบอลก็ถูกใช้ให้แบบอ่ะเอากระดาษปึกนี้ไปแจกเพื่อนๆนะแต่เป็นแจกเฉพาะเพื่อนๆผู้ชาย
อืม
ซึ่งกระดาษใบนั้นครับก็คือใบสมัครบวชเณรฤดูร้อน
อืมอืม
ก็ เชิญชวนกันไปบวชครับว่าใครที่สนใจนะก็เอาไปให้ผู้ปกครองเซ็นให้ผู้ปกครองอนุญาตที่จะไปบวช พี่ชายก็เล่าให้ฟังครับเพราะว่าพี่ชายตัวเองเนี่ยส่วนใหญ่จะไปบวชเณรฤดูร้อนทุกปี
อืม
แต่ปีนี้ครับติดเพราะว่า ต้องช่วงนั้นนะครับคือจบป.6 แล้วต้องไปเรียนต่อต้องไปหาที่เรียนต่อต้องไปสอบมอบตัวอะไรต่างๆซึ่งมันตรงกันพอดีเลยไม่ได้ ไปบวชด้วย
อืม
แต่พี่ชายก็เล่าให้ฟังบอกประมาณว่าอุ๊ยไปบวชฤดูร้อนดีนะได้เจอเพื่อนใหม่ได้ให้พระอาจารย์ให้ทำอะไรนู่นนี่นั่นแต่มีคำหนึ่งครับที่บอกว่าพระอาจารย์พาไปนรกด้วย
อืม
แล้วก็ขำแบบเจือนๆนะครับตอนนั้นคุณบอลก็ยังไม่เข้าใจที่พี่เขาพูดหมายถึงอะไร
อืม ครับ
จนวันที่ไปเตรียมบวชก่อนนะครับที่ยังไม่เป็นการบวชเณรไปแบบเป็นใส่ชุดขาวเตรียมไป
อืม
ก็ไปเจอเพื่อนแบบในโรงเรียนบ้างครับก็มีเพื่อนอยู่คนนึงที่สนิทกันนะครับ
ครับ
ให้นามสมมุติว่าเป็นเจ้าเก่งละกันครับ
อืม
ก็คือเพื่อนคนนี้ก็เป็นนิสัยเดียวกับคุณบอลเลยก็คือแบบเป็นคนที่แบบดื้อมากชอบแกล้งชอบอะไรแบบนี้ครับเป็นหัวโจกในโรงเรียนพอๆกับคุณบอลเหมือนกัน
อืม ครับ
ก็ระหว่างในตอนนั้นนะครับก็รวมตัวกันไปพระอาจารย์นะครับกับ มีพระพี่เลี้ยงอีก3รูปซึ่งเป็นพระบวชใหม่กับพระอาจารย์อีกรูปหนึ่งเป็น 4รูปที่จะคอยเป็นแบบเป็นพระพี่เลี้ยงในการบวชในฤดูร้อน
อืม อืม ครับ
ตอนนั้นก็เลยให้เณรทุกคนตอนนั้นที่ยังไม่ได้บวชนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยมายืนต่อแถวเรียงเดี่ยวเลยแล้วก็นับ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 นับไปครับให้แบบแต่ละคนรู้เลขตัวเองแล้วก็แบ่งเป็น4กลุ่มครับ
อืม อืม ครับ
ตอนนั้นเนี่ยคุณบอลเองก็ได้นับเลข1ส่วนเจ้าเก่งเนี่ยนับเลข2 ซึ่งอยู่คนละกลุ่มและ
อืม ครับ
เจ้าเก่งด้วยความเป็นที่เป็นหัวโจกก็เลยไปขอสลับกับน้องในกลุ่มหนึ่งเนี่ยเพื่อจะมาอยู่กลุ่มเดียวกับคุณบอล
อืม
ตอนนั้นนะครับกลุ่มที่กลุ่มหนึ่งเนี่ยคนดูแลก็คือพระอาจารย์เองก็คือแบบจะค่อนข้างแบบเป็นต้นแบบหน่อย
อืม
ก็ไม่ได้อะไรครับ ระหว่างนั้นก็ไม่มีอะไรจนไปถึงวันที่บวชเณรนะครับ
อา
หลังจากบวชเณรก็ต้องทำเป็นกิจวัตรของเณรโดยปกติครับ จนมาถึงคืนหนึ่งที่ต้องทำวัดเย็นครับ
อืม
พอหลังจากทำวัดเย็นก็ต้องนั่งสมาธิซึ่งบรรยากาศในการนั่งสมาธิมันค่อนข้างเงียบมากครับมันได้ยินเสียงทุกอย่างเลย
อืม
สักพักหนึ่งครับได้ยินเสียงโอ๊ย
อืม
น่ากลัว
อืม
โอ๊ยผมเจ็บอย่านะ
ครับ
สักพักครับก็เลยทุกคนอ่ะลืมตาขึ้นมาดูก็เห็นเณรรูปนึงครับเหมือนเดินวิ่งไปวิ่งมาแบบโอ๊ยอย่าเจ็บโอ๊ยหมากัดอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบเหมือนวิ่งพล่านสักพักครับพระอาจารย์เดินเหมือนท่องอะไรไม่รู้แล้วก็ไปจับหัวเณรอีกรูปนึงแล้วก็เณรรูปนั้นบอกอุ๊ย
อืมอืม
สวยจังเลย พวกมึงมาดูสิมีแต่คนสวยๆหล่อๆทั้งนั้นพี่ๆเป็นดาราหรือเปล่าครับ
อืม
ก็พูดแบบนี้ไปเรื่อยๆสักพักพระอาจารย์ก็จับหัวเณรทั้งสองรูปให้นั่งลง
ครับ
และจากนั้นเณรทั้งสองรูปก็ลืมตามาเหมือนปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
ตอนนั้นทุกคนก็งงครับว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นก็แบบว่าพอเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับก็เลยถามเณรสองรูปนั้นว่าเกิดอะไรขึ้นเณรสองรูปนั้นบอกว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็คือนั่งสมาธิปกติ
อืม ครับ
ตอนนั้นทั้งคุณบอลแล้วก็เจ้าเก่งอะครับก็เลยนึกว่าก็คงแบบเตรียมกับพระอาจารย์มามั้งไม่น่ามีอะไร
อืม อืม
จนคืนต่อมาครับทีเนี้ยคุณบอลแบบไม่นั่งหลับตาแล้วลืมตารอดูเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ อืม
สักพักอะครับพระอาจารย์อะเดินท่องท่องอะไรไม่รู้แล้วก็ไปจับหัวเณรอีกรูปหนึ่ง
อืม
ซึ่งเณรรูปนี้ครับเป็นคนที่รู้จักกันในโรงเรียน
ครับ
ชื่อว่าเณรเต้ละกันครับ
อืม
คือคนที่ชื่อเต้เนี่ยเหมือนเป็นเด็กที่ค่อนข้างแบบถูกแกล้งบ่อยๆในโรงเรียน
ครับ
เป็นเด็กที่ต้องย้ายโรงเรียนบ่อยๆแล้วก็แบบโดนแกล้งโดนอะไรเงี้ยครับแต่เจ้าเต้เนี่ยจะเป็นคนชอบพูดว่าอยากไปทะเลไม่เคยเห็นทะเล
อืม อืม
จนในคืนวันนั้นนะครับที่หลังจากพระอาจารย์ไปจับหัว เขาก็ลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมาแล้วก็พูดว่าอุ๊ยสวยอ่ะ สวยจังเลย
อืม
มีสาวเล่นน้ำอยู่ตรงนั้นด้วย
ครับ
อุ๊ยมีภูเขาด้วย สักพักครับทำตัวเองอ่ะพุ่งเหลากระโดดเข้าไปเหมือนแบบพุ่งกระโดดลงน้ำครับ
อืม
หัวกระแทกพื้นดังปัก
อืม
ทีเนี้ยครับสักพักก็แบบลุกขึ้นมาแล้วก็เดินเดินแบบปกติเลยแต่เลือดอ่ะออกจากหัวแล้วนะครับ
ครับ
ตอนนั้นก็แบบพระอาจารย์เห็นก็เลยแบบเดินเข้าไปแบบเหมือนท่องอะไรไม่รู้แล้วก็จับที่หัวครับแล้วก็พาไปทำแผล
อืม
เช้าวันรุ่งขึ้นครับก็เลยถามครับว่าเกิดอะไรขึ้นก็ตอบเหมือนกันครับว่าไม่มีอะไรไม่รู้สึกอะไรเลยเหมือนแบบนั่งสมาธิปกติ ตอนนั้นคุณบอลกับเจ้าเก่งก็เริ่มเชื่อแล้วครับเพราะว่า เหมือนแบบ คนเนี้ยโดนแกล้งอยู่แล้วไม่น่าโกหกอะไรครับก็เลยแบบพระอาจารย์ต้องมีแบบวิชาอะไรแน่เลย
อืม ครับ
หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปครับ การใช้ชีวิตแบบนั้นนะครับก็จะมีแบบเณรที่ชอบดื้อเณรที่จะทำผิดกฎต้องโดนลงโทษหรือแบบว่าชอบหลับระหว่างสวดมนต์อะไรแบบนี้ครับ
อืม ครับ
ก็จะโดนจดชื่อไว้ทำโทษตอนกลางคืนครับ
อืม
ซึ่งคุณบอลกับเจ้าเก่งเนี่ยก็จะมีชื่อเนี่ยถูกจดไว้อยู่ประจำ
ครับ
ซึ่งการลงโทษ ของการบวชครั้งนี้ครับก็คือการพาไปนั่งตามจุดต่างๆในวัดครับไม่ว่าจะเป็นเมรุเป็นศาลาแบบ
อืม
ข้างหลังวัดเป็นแบบ ศาลเจ้าแม่อะไรแบบนี้ครับ
อืม
ที่เก็บกระดูกซึ่งตอนไปนั่งอะครับก็จะปักธูปไว้ดอกหนึ่ง
ครับ
ธูปหมดแล้วค่อยพากลับไปที่เดิมครับ
อืม
ก็ตอนนั้นนะครับทั้งเจ้าเก่งทั้งคุณบอลเนี่ยก็โดนทำโทษเหมือนกัน
อืม
พระอาจารย์พาไปที่ตรงหน้าเตาเผาของเมรุครับ
ครับ
ก็เอาธูปไปปักดอกหนึ่งแล้วก็รอจนธูปหมด
อืม
แต่ไม่พอแค่นั้นครับเหมือนพระอาจารย์ท่านเปิดประตูเขาเรียกอะไรประตูเมรุนะครับ
ครับ
ปล่องเมรุนะครับเปิดไว้เปิดทิ้งไว้แต่ช่วงนั้นลมมันแรงมาก
อืม
พระอาจารย์ก็ออกไปใช่ไหมครับระหว่างที่แบบ รอธูปดับก็เหมือนแบบลมพัดแรงมากๆ
อืม
แล้วลมจากข้างในปล่องเมรุนะครับพวกฝุ่นขี้เถ้าอะไรก็ฟุ้งออกมาครับตอนนั้นแบบทั้งเนื้อทั้งตัวก็เข้าหูเข้าตาแบบทั้งคุณบอลแล้วก็เจ้าเก่ง
อืม อืม
หลังจากนั้นนะครับพอธูปดับหมดพระอาจารย์มารับก็เห็นแบบเหมือนตัวเต็มไปด้วยขี้เถ้าเต็มไปด้วยเถ้าถ่านตอนนั้นพระอาจารย์ก็แบบ
ครับ ครับ
ตกใจแบบแต่ว่าไม่พูดอะไรนะครับก็พยายามนิ่งๆ
อืม
ก็เลยพาทั้งคู่ครับไปอาบน้ำแล้วก็จำวัดนอน
ครับ
หลังจากนั้นผ่านไปได้ไม่กี่วันครับ
อืม
ก็ ดื้อกันปกติเหมือนเดิมเลย แอบเอาขนมอะครับที่ได้จากตอนบิณฑบาตเนี่ยกินตอนกลางคืนครับ
อืม
ก็ เอามาแอบกินตอนที่อยู่ระหว่างบนศาลา ซึ่งบรรยากาศศาลาครับเขาก็จะปิดหน้าต่างปิดอะไรหมดตอนกลางคืนแต่ตอนนั้นมันร้อนมากๆครับเนื่องจากฤดูร้อนเนาะ
อืม ครับ
ก็เลยแบบเปิดหน้าต่างไปซึ่งวิวของหน้าต่างครับมันคือเมรุ
อืม
ระหว่างที่กำลังแอบกินนะครับอยู่ หันห่างตามองไปที่เมรุครับ
ครับ
เจอเหมือนผู้หญิงคนนึงนั่งอยู่ที่เมรุครับนั่งแกว่งขาแกว่งขาไปแกว่งขามา
อา
ใส่ชุดขาวหน้าดำซีดหน้าคือดำแบบมืดเต็มไปหมดแบบไม่เห็นหน้าครับ
ครับ ครับ
ตอนแรกอะหน้าหันตรงสักพักครับแกว่งขาแล้วก็หันหน้ามามองในศาลาครับ
อืม
สักพักยืนแล้วก็จ้องมองมาที่ทั้งสองคนทั้งสองคนคือแบบตอนนั้นคือตกใจแล้วก็แบบรีบวางของกินอะไรหมดแล้วก็แอบคุมโปงนอน
ครับ
ตอนนั้นก็แบบเริ่มนิ่งกันไปสักพักอะครับไม่ดื้อไม่ซน
อืม
แต่ผ่านไปได้ไม่กี่วันครับก็เอาใหม่ก็ดื้อใหม่ก็โดนจดชื่อกันเหมือนเดิมครับ
อืม
พระอาจารย์ก็พาไป นั่งสมาธิข้างนอกเหมือนเดิมแต่ทีเนี้ยครับทั้งคู่โดนแยกกัน
ครับ
คุณบอลไปนั่งที่เมรุใกล้ๆที่เดิมครับตอนนั้นแบบภาพจำในหัวตอนนั้นกลับมาคือแบบพยายามนั่งหลับตานั่งแบบปิดหูปิดตาไม่อยากรู้อะไรเลย
อืม
ส่วนเจ้าเก่งอะครับโดนไปนั่งหลังศาลาไกลๆจากเพื่อนหน่อย
ครับ
ระหว่างที่นั่งปักธูปอะครับ ตอนนั้นระหว่างที่พระอาจารย์กำลังจะรับ คุณบอลเนี่ยไปหาคุณเก่งไปหาเจ้าเก่งแล้วก็พารับกลับศาลาครับเพราะว่าธูปหมดแล้ว
อืม อืม
ก่อนจะถึงครับก็ได้ยินเสียงตะโกนมาเลยช่วยด้วยช่วยด้วยผีหลอกผีหลอก
อ่าอ่า
ตอนนั้นก็เลยรีบไปดูครับตอนนั้นแบบคือเจ้าเก่งคือลนลานไปหมด
อืม
ฉี่รดกางเกงอะไรก็รีบพากลับศาลาแล้วก็
ครับ
ทำความสะอาดอาบน้ำล้างตัว
อืม
ก็จำวัดนอนนะครับ
อืม
คือตอนนั้นรู้สึกว่าช็อกเจ้าเก่งเนี่ยช็อกไปได้แบบ 4-5 วัน
อืมอืม
กว่าจะหายช็อกเนี่ยกว่าจะแบบคุยกันรู้เรื่องครับก็ปาไปแบบหลายวันเลยครับ
อืม
ก็เลยถามเกิดอะไรขึ้นวันนั้น เจ้าเก่งก็เล่าให้ฟังครับว่าระหว่างนั้นนะครับตอนนั้นคือแบบภาพในหัวที่เจอที่เมนอ่ะมันกลับมาก็คือเขากลัวมากๆเลยครับ
อืม อืม
ก็เลยพยายามแบบเป่าธูปอ่ะให้มันดับให้มันหมดเร็วๆระหว่างนั้นนะครับ
อืม
ก็ได้ยินเสียงเป็นเสียงแบบคนแก่ๆบอกว่าเนี่ยแหละเณรรูปนี้แหละ
อืม อืม
เณรรูปนี้แหละที่ดื้อ
ครับ
สักพักครับมีเสียงผู้หญิงลอยมาค่อยๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆบอก
อืม
เณร อย่าดื้อสิคะ
อืม
เณรอย่าดื้อนะคะ
ครับ
เณรอย่าดื้อสิ
เออ
ตอนนั้นนะครับก็เลยร้องตะโกนโวยวายมาบอกว่าช่วยด้วยผีหลอกอันนั้นก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เจอเมื่อคืนครับ
อืม ครับ
ตอนนั้นก็คือนิ่งกันไปสองคนก็นิ่งกันไปสักพักครับพักใหญ่ๆจนก่อนที่วันจะลาสิกขาครับต้องพาไปทัศนศึกษาแล้วก็พาไปเหมือนคล้ายๆธุดงค์ปักกลดอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็ต้องเป็นวัดที่แบบอยู่แบบไกลๆหน่อยต่างจังหวัดนะครับ
อืม อืม
พอไปถึงครับก็จับกลุ่มแบ่งกลุ่มนอนครับตอนนั้นเขาก็โอเคกลุ่มของคุณเก่งเนี่ยกลุ่มของคุณบอลกับเจ้าเก่งนะครับก็ได้ไปอยู่ที่ไกลๆหน่อย
อืม
เป็นจุดที่ใกล้ๆกับศาลาริมคลอง
อืม
ตอนนั้นไปอะครับ ก็ตกกลางคืนตอนนั้นเขาบอกว่ากฎเนี่ยไม่ได้เป็นปรากฏแล้วแต่เป็นกางเต็นท์แทน
ครับ
ระหว่างนอนนะครับเด็กๆตอนนั้นก็ไม่นอนกันหรอกก็จับกลุ่มนั่งคุยเล่นคุยกันไปคุยกันมาครับจับกลุ่มเล่าเรื่องผี
อืม
พอคุยเล่าเรื่องผีเสร็จจนมาถึงเจ้าเก่งเนี่ย ให้เล่าเรื่องผีครับบอกเดี๋ยวมาแต่ไปด้วยกันหน่อยไปห้องน้ำพาไปห้องน้ำหน่อย
อืมอืม ครับ
แต่เจ้าเก่งมันหยิบย่ามไปด้วยครับ
อืม
หยิบย่ามไปก็จะหยิบไปทำไมก็พาไปห้องน้ำครับแต่ทางที่ไปเดินไปเรื่อยๆเริ่มไม่ใช่ห้องน้ำนะครับเป็นศาลาริมคลองตรงนั้น
อืม
ก็เลยไปนั่งที่ศาลาริมคลองก็บอกว่าตามมาเถอะมาแป๊บนึง
อืม
พอนั่งกันนะครับ 4-5 คนในกลุ่มนั้นนะครับนั่งไปเจ้าเก่งหยิบของออกมาจากย่าม
อืม
เป็นกระดาษที่เขียนไว้ครับ แล้วก็มีแก้วออกมาใบหนึ่งก็คือเหมือนเป็นกระดานผีถ้วยแก้วนั่นแหละ
อืม
เพื่อที่จะเล่นผีถ้วยแก้วกัน
โอ้โห เออ
ตอนแรกตอนนั้นแบบคุณบอลก็พยายามแบบไม่เอาไม่เล่นนะครับแต่คนอื่นก็มีแบบอยากเล่นด้วยตอนนั้นแบบต่อต้านไม่ได้ก็ต้องเข้าร่วมครับ
อืม อืม
ก็เลยเล่นกันไปครับ เจ้าเก่งก็เลยจุดธูปมาเลยครับแล้วก็ ท่องมาในท่องออกมาเลยครับว่าตรงนี้มีคนตายไหม
อืม
ถ้ามีอ่ะออกมาให้เห็นหน่อยออกมาให้รู้หน่อย
โอ้ ครับ
สักพักก็เอามือจับที่แก้วครับ แล้วก็บอกว่าถ้ามาแล้วก็บอกหน่อยให้สัญญาณหน่อย แล้วแก้วครับมันก็ไปเลื่อนตรงที่คำว่าใช่
อืม
ก็คือเหมือนมาแล้วครับ ทีนี้ก็เลยถามเลยครับว่า เป็นอะไรตาย แก้วครับมันค่อยๆขยับขยับขยับไปแล้วแก้วมันก็กลิ้งตกไปข้างนอกครับแล้วก็ตกลงไปในน้ำ
อืม ครับ
ทีเนี้ยครับสักพักพอตกไปในน้ำแล้วอ่ะมันมีเสียงเหมือนคนทุบมาจากข้างล่างครับเป็นทุบไม้แบบปัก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 แล้วก็เหมือนแบบปลาสวายเวลางับขนมปังในน้ำครับก็เป็นน้ำแบบฟุบขึ้นมา
อืม อืม
ทีเนี้ยทุกคนก็แตกตื่นหนีออกมากันกระเจิงนะครับเลยกลับไปนอน
ครับ
จนเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับต้องกลับแล้วเก็บของนู่นนี่นั่นก็เจอเณรประจำวัดนั้นนะครับตอนแรกทุกคนก็แบบพยายามไม่พูดแต่คุณบอลยิงคำถามไปเลยครับว่า
อืม ครับ
พี่เณรครับเมื่อคืนพวกผมเจอแบบนี้แบบนี้แบบนี้ที่นี่มีคนตายหรือเปล่าครับ
อืม
ก็เล่าให้ฟังตอนนั้นเณรหน้าเจือนแบบหน้าเศร้าๆอะครับ
ครับ
เณรเลยเล่าให้ฟังครับพี่เณรเขาเล่าให้ฟังว่าที่เณรมาบวชเนี่ยบวชให้น้องสาว
อืม
ตอนนั้นนะครับเณรคนนั้นเนี่ยคือมาตกปลาจะขอญาติมาตกปลาตอนนั้นคือเขาอยู่กันสองคนกับน้องสาวแล้วก็ตากับยายเพราะว่าพ่อแม่แยกกันอยู่
อืม
ตากับยายเป็นคนเลี้ยงดูมาครับก็เลยมาตกปลามาหาปลากันที่ศาลาตอนแรกเขาจะไม่ให้น้องสาวมาด้วยแต่น้องสาวแบบ ยังไงก็ต้องมาด้วยก็เลยพามาครับ
อืม อืม
ระหว่างนั้นน้องสาวก็เล่นอยู่ที่ศาลาครับตัวเองก็ลงไปงมหาปลา
ครับ
พอเงยหน้าขึ้นมาครับน้องสาวอ่ะไม่ได้อยู่บนศาลาแล้วแต่เห็นมือกำลังกวัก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 น้ำอยู่ที่ใต้ศาลา
อืม โอ้ อ่า
ก็เลยรีบว่ายไปช่วยครับแต่ก็สายไปแล้วครับช่วยไม่ทันน้องสาวเสียชีวิต
อืม อืม ครับ
หลังจากนั้นนะครับตายายก็ตรอมใจ แล้วก็เสียชีวิตตามไปครับ
อืม
เณรก็เลยบวชที่วัดนั้นให้กับทั้งตายายแล้วก็น้องสาวด้วยครับ
อืม
หลังจากนั้นทั้งคู่ก็กลับวัดครับแล้วก็ลาสิกขาสึก
อ่า
เรื่องก็ประมาณนี้ครับ
ผิดที่เณร
ครับ
เออนะครับเล่นผีถ้วยแก้วด้วย ก็เณรก็คือเด็กอ่ะ
ครับ
เออแล้วยิ่งเป็นเณรภาคฤดูร้อน
ครับ
ทำใจเลยวัดจะมีสีสันขึ้นมาอีกเยอะ
ครับ
นะครับจากวัดที่เคยเงียบสงบ
ครับ
เจอเณรภาคฤดูร้อนเข้าไปเนี่ยโอ้โหเหมือนจับปูใส่กระด้ง
ครับ
เณรเตะบอลก็มี
ครับ
วิ่งไล่จับ
ครับ
อะไรที่มันเป็นเสียงดังๆ
ครับ
เพราะเผลอกลางคืนเนี่ยโอ้โห
เหมือน
ไม่หลับไม่นอนนะ
มันเป็น mindset ว่าพ่อแม่อยากให้เณรเนี่ยไปบวชเพื่อที่จะลดความดื้อลงแต่พอเอาคนที่ดื้อๆไปรวมกัน
โอ้โห โอ้โหหนักกว่าเดิมอีก
<laughs> รู้เรื่อง
นะจะมีเณรหัวโจก
ครับ
แล้วส่วนมาก ภาคฤดูร้อนนะ
ครับ
ส่วนมากจะมีแต่แสบๆคือแบบอยากให้เบาลงอยากให้หายดื้อ
ครับ ครับ
ให้ธรรมะช่วยขัดเกลา
ครับ
เณรไม่รับหรอกถ้าเณรไม่ได้ตั้งใจบวชจริงๆไม่ได้แบบว่าเหมือนน้องใบบุญใบบัว
ครับ อ่ะ
ใบบุญหรือใบบุญใบบัว
ใบ ใบบุญใบบุญ
ใบบุญใช่ไหมอันนั้นอ่ะ น้องจะเรียบร้อย
ครับ
เณรจะเรียบร้อยหน่อยแต่ถ้าบอกอ้าวไปเนี่ยเดี๋ยวกลุ่มเพื่อนนี่ไปบวชกันนะอันนั้นคือบวชเอาสนุก
ครับ <laughs> ใช่
เอาสนุก
ครับ
อนะฮะอันนั้นก็คือเรื่องจากเมลที่ส่งเข้ามานะครับของคุณบอลบอลผิดที่เณรที่ส่งเข้ามาที่ theghostradiothailand@gmail.com
ครับผม
ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ
ขอบคุณครับ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่าคนว่าใช่หมาก็ชอบ